戦法ギアサード。骨風船。
เกียร์สาม เสริมกำลัง หุ้มเกราะ ฉันจะ หยุดโนอาเอง
จั่วหัวมาขนาดนี้ฮะมันคงจะเป็นอะไรไปไม่ได้ถ้า อี พี นี้ไม่ใช่ Luffy Gear3 นะครับขอต้อนรับเข้าสู่ห้องหุ่นฮะซึ่งอาจจะต้องย้อนกลับไปในปี สองพันสิบแปด เลยทีเดียวเมื่อ JC Studio เปิดตัว Luffy Gear3 ออกสู่ตลาด เป็นที่ฮือฮาและสร้างภาวะน้ำลายสอให้กับนักสะสมอย่างมากนะฮะด้วย สอง สเกล หนึ่งต่อสี่ และ หนึ่งต่อเจ็ด ด้วยความสูง หนึ่งต่อสี่ นะปากันไปถึง หนึ่ง เมตรเลยทีเดียวบรรจุกล่องใหญ่ขนาดไหนไม่ต้องพูดถึงนะฮะเรียกว่ามันใหญ่มากนะฮะยกคนเดียวไม่ไหวส่วน หนึ่งต่อเจ็ด ก็สูงราวๆหกสิบเซนติเมตรเลยทีเดียว พอผมนั่งมองดูงานปั้นชุดนี้นะฮะก็เปิดคำถามคิดว่าไอ้เจ้าลูฟี่มันใช้หมัดเกียร์สาม Elephant Gun ใส่กองทัพเรือตอนไหนนะฮะซึ่งคิดไปคิดมาคิดไม่ออกก็เลยโทรไปหาเพื่อนฮะเพื่อนช่วยกันคิดคิดไปคิดมาไม่ออกผมก็เลยสรุปเอาเองว่าเป็นแค่งานออกแบบของค่ายผู้ผลิตเท่านั้นเองซึ่งงานเกียร์สามนั้นนะออกมาหลายค่ายนะฮะถ้าจะโดดเด่นนะผมชอบของ Last Leaf นะฮะแต่ว่าสุดท้ายก็เลือกของ JC Studio นะเพราะว่าสีสันมันสวยสดใสเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าฮะนี่ไงฮะ ฐานของ Luffy Gear3 นะฮะ ไอฐานเจ้ากรรมเนี่ยแค่ฐานตัวนี้ตัวเดียวนะฮะหนักปาเข้าไปเกือบสี่สิบโลเลยทีเดียวมาดู part ใสฮะซึ่งเป็น part ของคลื่นน้ำกระจายนะฮะเราจะเห็นได้ว่าตรงปลายนะก็ทำเป็นสีหม่นแล้วก็มีเอฟเฟกต์ของเกลียวคลื่นนะฮะตรงกลางเป็น แอล อี ดี ฮะ ซึ่งจะให้ไฟสีแดงและสีเขียวเรามาดูฮะจริงๆแล้วเป็นขั้นตอนที่เราควรจะเริ่มตั้งแต่จุดนี้นะฮะนี่เป็นส่วนท้ายของเรือที่มันถูกระเบิดออกมาฮะ ทำตามขั้นตอนไปนะฮะวางตัวนี้เป็นตัวแรกนะฮะแล้วก็ตัวต่อมาฮะ หลายคนชอบเอาไอ้เอฟเฟกต์เพลิงเนี่ยแบบเนี้ยฮะไปวางก่อนก็จะถือว่าสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องยกออกมาอีกทีนะฮะเพราะว่าเราจะต้องเอาไอ้ พังงาเรือตัวที่ผมบอกเข้าไปนะฮะ เอามาเสียบก่อนนะฮะ จับยัดมันเข้าไปแล้วค่อย จับทั้งหมดวางลงไปนะฮะ เรามาดูเอฟเฟกต์ตัวของเพลิงนี่ถือว่าการให้สีสันสวยงามมากนะฮะสีแดงแล้วก็สีดำของการไหม้ต่างๆดูแล้ว สีตัดกันฮะค่อนข้างที่จะโอเคเลย มาถึงส่วนด้านหน้าเรือนะฮะ ส่วนนี้ต้องขอบอกเลยฮะว่าโคตรเจ๋งนะฮะ เพราะว่า detail มันสวยมาก โดยเฉพาะไอ้ใต้ท้องเรือเนี่ยฮะ มีคราบของการเกาะตัวของปะการังนะฮะ ต้องบอกเลยว่าโคตรเหมือนนะฮะ ไอ้ส่วนนี้ถือว่าท้าทายแรงโน้มถ่วงครับ เพราะว่ามันถูกยึดด้วยแกนเพียงแค่ช่องเดียวเท่านั้นเอง รอยต่ออาจจะไม่แนบสนิทมากนะฮะ มีช่องว่างแต่ก็ถือว่าสวยฮะ อาจจะมีการเสียวไส้ในกลัวตกเล็กน้อยแต่ก็ไม่ตกนะฮะ ส่วนที่เหลือที่เราจะได้ออกมาจากกล่องนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น part เอฟเฟกต์ต่างๆฮะ part ของสายน้ำที่กระเซ็นขึ้นมา part ของเพลิงนะฮะ ที่มอดไหม้ ตัวนี้เป็นตัวเสา แล้วก็ใบเรือนะฮะ การลงสีการไล่เฉดค่อนข้างสวยงามนะฮะ มันจะประกอบไปด้วยสองส่วนนะฮะ ส่วนด้านล่างแล้วก็ส่วน top ด้านบนแบบนี้นะฮะ สวยงามเลยฮะตัวนี้นะฮะ ทุกคนอาจจะลองใส่มันก่อนก็ได้นะฮะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วไอ้ตอนที่คุณจะใส่ลูฟี่เนี่ยคุณก็ต้องถอดมันออกมาอีกที แต่ว่าทดลองการใส่ก่อนก็ได้นะฮะ ไม่มีปัญหาอะไร ที่เหลือก็เป็นเอฟเฟกต์เล็กๆ จับเอฟเฟกต์เล็กๆใส่ก่อนนะฮะ แล้วก็ตามด้วยเศษไม้ต่างๆที่ แตกออกจากตัวเรือนะฮะ มาถึงนี่ฮะตัวโคตรไฮไลท์นะฮะ หมัดเกียร์สามหุ้มเกราะนะฮะ เป็นไงฮะ สีดำตัดม่วงนะฮะ โคตรใหญ่ฮะ จริงๆแล้วข้างในมันกลวงนะครับ มันก็ไม่ได้หนักมาก การติดตั้งคนเดียวอาจจะลำบากนิดนึง แต่ก็ผ่านไปได้ฮะ แล้วก็มาดู detail ของลูฟี่ฮะ เหมือนมากนะฮะ แล้วก็สามสีแดง น้ำเงินเหลืองตัดกันนะฮะ การลงสีสวยทีเดียวฮะ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อแล้วก็คราบโคลนต่างๆที่ติดอยู่ตามเสื้อผ้าของลูฟี่นะฮะ อย่างที่บอกฮะ พอเราติดตั้งตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็อาจจะต้องมีการจับเสากระโดงเรือขึ้นมาใหม่นะฮะ แล้วก็นี่มาถึงส่วน part ของใบหน้าฮะ หนึ่งต่อสี่ต้องบอกได้เลยว่าโคตรใหญ่นะฮะ แล้วก็ หน้าของลูฟี่ได้อารมณ์มากฮะ แล้วก็ติดพวก part ที่เหลือก็จะเป็นแขนนะฮะ หมวก แล้วก็ผ้าคาดเอว แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นเอฟเฟกต์ควันฮะ ที่มันออกมาจากตัวของหมัดเกียร์สาม Elephant Gun นะฮะ แล้วก็ detail พวก part ใสเล็กๆน้อยๆใส่เข้าไป ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยฮะ โดยรวมครับโมเดลชุดนี้ใหญ่สะใจนะฮะ การให้สีสันที่มันตัดกัน ระหว่างสีแดงเพลิง สีขาว สีเหลือง สีน้ำเงินกางเกงยีน สีน้ำเงินของตัวเรือมารีนนะฮะ รวมๆเลยทำให้ตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะสวยเด่นสะดุดตาที่การให้สีนะฮะ สุดท้ายก็ให้ตัวเล็กมาด้วยนะฮะ เป็นไงฮะ พอผมเปิดไฟออกมาแล้ว โอ้โห แม่งโคตรแจ่มนะฮะ สวยงามมากเลยฮะ เหมาะแก่การที่คุณจะไปตามล่ามัน แล้วก็เก็บอยู่ในห้องหุ่นของคุณนะฮะ สุดท้ายฮะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในห้องหุ่นของทุกคนนะฮะ เหมือนกับที่ผมมีความสุขกับห้องหุ่นของผมเหมือนเดิมครับผม อี พี หน้าเจออะไรกันติดตามกันตอนต่อไปนะฮะ